ส่องปาร์ตี้วันเกิดของคุณแม่กอล์ฟ-ไมค์ในวัย 60 ปี จับมือกันผ่านปัญหาต่างๆมาด้วยกันตลอดสำหรับครอบครัวนิธิไพศาลกุลที่ล่าสุดคุณแม่ตุ๊กปราศัยนิธิไพศาลกุล คุณแม่ของกอล์ฟ-ไมค์ก็ได้ประกาศขายรถที่หนุ่มไมค์ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เพื่อนำเงินมาช่วยไมค์ในวันที่เศรษฐกิจตกต่ำรายได้ไมค์ลดลง จากที่ใครเคยเห็นคุณแม่ของพวกเขาที่ยังแซ่บว้าวอยู่นั้น ล่าสุดปีนี้คุณแม่ตุ๊กก็เข้าสู่วัย 60 ปี โดยทางครอบครัวก็ได้จัดปาร์ตี้สุดมันฉลองวันเกิดงานนี้ คุณแม่ตุ๊กจัดเต็มในชุดเดรสสีขาวฟูฟ่องไปด้วยขนนกสุดแซ่บแต่งหน้าเครื่องผมจัดเต็มจนไม่เชื่อสายตาเลยล่ะค่ะว่า คุณแม่นี่อายุ 60 ปีแล้วเหรอคะ โดยแม่ตุ๊กได้โพสต์ภาพคู่กอล์ฟกับไมค์พร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณลูกกตัญญูที่ทำให้วันเกิดแม่อายุ 60 ปี มีความสุขในวันงานมากๆมากๆที่สุดในชีวิตที่แม่คนหนึ่งควรจะได้รับ จากการเลี้ยงดูลูกและทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจทุกหยาดเหงื่อ ที่แม่เลี้ยงลูกมาด้วยความรักและอดทน ทำทุกสิ่งอย่างให้กับลูกอย่างใจจริง ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่มาวันนี้แม่ซาบซึ้งมากๆ ถึงสิ่งที่ลูกมอบให้ในวันเกิดครบรอบ 60 ปีของแม่ แม่จะจดจำในสิ่งดีๆ และซาบซึ้งในสิ่งที่ลูกทำไปตลอดชีวิตของแม่ และแม่หวังว่าผลบุญที่ลูกทำให้แม่ในวันเกิดจะส่งผลบุญนี้กลับคืนสู่ลูกในอนาคตอย่างดีที่สุด ขอบคุณจากใจแม่คนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีชุดที่ 2 ที่เป็นชุดตัดเค้กสีขาววิบวับ พร้อมแคปชั่นการใช้ชีวิตของแม่ระบุไว้ว่า ยิ้มหัวเราะไว้กับความสุขในวัย 60 ปี อย่าหยุดสวยและเข้าใจชีวิตมากขึ้น เพื่อจะได้เดินหน้าไปยังเลข 7 อย่างเข้มแข็งและแข็งแรง ทั้งแรงกายและแรงใจด้วยตนเอง ชุด 2 ตัดเค้ก